สวัสดีครับ มาพบกับผม แม็กเนวดาย วันนี้เรามาตกหมึกกันนะครับ มากับ เซียนเซียนขอนของเรา หรือพี่ขอนของเรานั่นเองครับ
ขอเรียกผมว่า
เป็น
เซียน ร้อยเตียงครับ
เออเซียนร้อยเตียงครับ
ผมน้ำนะครับเอาเรื่องมาใช้แล้วครับ
มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ นี่นะครับเหยื่อของเรา ต้องมาสิ มาลูกพ่อมา สักตัวสองตัวมาครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ ได้ไม่ได้
เป็นอะไรกันพี่วะ
อาทิตย์นี้ฝนตกเราไม่ค่อยได้มากัน อันนี้แดดออกอากาศแจ่มใสครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ ถ้ามีตัวได้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ โอ้โห สาหร่ายครับสาหร่าย เอาแล้ว ลงแกเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับ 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 มาแล้วครับผม มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เด็ดๆครับผม <laughs> ขอดูหน่อยครับคุณลุง โอ้โห ปลาหมึกครับปลาหมึก หืม โอ้โห สุดยอด นี่คุณลุงครับ
สุดยอดสุดยอดลงน้ำแล้ว
สุดยอดไปเลยครับ หนึ่งแต้มครับผม
ลงได้กี่ตัวแล้ว ตัดได้เหรอ
ลุง เรียบร้อย
เขาตัดอะไรอ่ะ
โอ้โห ลุงเรียบร้อยแล้วครับผม
กลับบ้านแล้ว
ลุงระวังนะครับ ช็อตเด็ดครับผมช็อตเด็ด ขึ้นได้ไหมคุณลุง
เอ๊ะ
อืมคุณลุงบอกแข็งแรงครับ
ไม่ต้องด้วย
ลุงบอกแข็งแรงครับ
ดู professional
อืม เซียนคอนของเราก็ช่วยคุณลุงครับผม
ผมบอกไม่ต้องไม่ต้อง
สุดยอดนะครับสุดยอด
จิ๊บจิ๊บ แต่ไม่จิ๊บแล้วเนี่ย ติดอะไรวะ
อ่าเรามาลุ้นต่อครับ เป็นไงบ้างครับ หืม อันนี้ไม่ใช่ปลาหมึกนะครับอันนี้หิน
ไม่ แข็งขนาดนี้
<laughs>
ติดติดติด
เรียบร้อยครับผมตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหถ่ายไปทางคุณลุงครับคุณลุงได้อีกแล้วครับผม ช็อตเด็ดอีกแล้วครับผม โอ้โห <laughs> คุณลุงยิ้มครับโอ้โหคุณลุงตรงนี้หมานว่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ไป
โอ้โหดีใจด้วยครับคุณลุง ดูครับดูเซียนของเรา
ตีแล้วครับ
ติดติดหินอีกแล้ว
ตีแล้วครับ โอ้เพิ่งลงเมื่อกี้เอง
โอ้โห
โอ้ย
เออ ทำไมเราไม่ได้วะ
ตรงนู้นครับเป็นฝูงตรงนู้นครับ เห็นไหมจะใส่เดี๋ยวเมื่อกี้เอง
เราก็มาครับผม
มาครับมาครับ
นี่มาครับผม
ช้าครับแต่มาครับ
นี่มาช้าแต่มาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
นี่
ใส่เยอะหรือเปล่าน้ำอ่ะ
เรียบร้อยครับหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับผม